ไก่ตัวผู้ตัวนี้ปลอมตัวเป็นไก่ตัวเมีย แต่มือหุ่นยนต์ตรวจจับมันได้ และนำมันออกจากสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสวรรค์ ไก่ตัวผู้ถูกส่งไปยังเครื่องบดขณะที่ไก่ตัวเมียถูกพาไปที่ฟาร์มไข่ ที่นั่นเมื่อมีการวางไข่ไข่จะถูกฟักจนมีลูกเจี๊ยบออกมา มือหุ่นยนต์จะสแกนมัน และถ้ามันตรวจจับว่าเป็นไก่ตัวผู้ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดงและมันจะถูกส่งไปยังสวรรค์โดยไม่ไปถึงฟาร์ม ไก่ตัวผู้พบไข่ใบหนึ่งและซ่อนตัวอยู่ข้างใน รู้ชะตากรรมของตัวเอง เมื่อมันฟักออกมา มันต่อสู้กับมือหุ่นยนต์เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกพาไป แต่ก็ไร้ประโยชน์ เครื่องจักรสแกนมันและระบุว่าเป็นไก่ตัวผู้ และโยนมันออกไปอีกครั้ง ด้วยความโกรธ มันร้องไห้อีกครั้ง และเข้าไปในไข่อีกใบ เมื่อมันหลุดออกมา มันยังคงเป็นไก่ตัวผู้ นั่นแหละที่มันมีความคิด ถ้ามันปลอมตัวเป็นไก่ตัวเมีย มันอาจจะสามารถหลอกลวงเครื่องจักรได้ เมื่อมันถูกจับอีกครั้ง หุ่นยนต์ไม่สามารถบอกความแตกต่างได้ จากระยะไกลมันดูเหมือนไก่ตัวเมีย แต่พอมาใกล้ๆมันกลับเป็นไก่ตัวผู้ ระบบเกิดความร้อนเกินและหยุดทำงาน ทำให้ไก่ตัวผู้สามารถหลบหนีได้ มันเชื่อว่ามันได้ไปถึงสวรรค์ของฟาร์มแล้ว แต่เมื่อมันมาถึงมันกลับพบความจริง สิ่งที่มันเห็นเป็นเพียงหน้าจอปลอม และสถานที่จริงคือกรงมืดที่หนีไม่พ้น ใครชอบกินไก่ผู้พัน คอมเมนต์